สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายวิญญัติร้องผบ.ตร.ตรวจสอบรองผบชน.ยกคำรัฐบาลฆาตกร วันนี้ 27 กรกฎาคมเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายวิญญัติชาติมนตรีเลขาธิการสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพหรือสกสส.เขายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติให้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงพันตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นดารานักแสดงออกมา call out พร้อมยกตัวอย่างคำเข้าข่ายผิดกฎหมายเช่นรัฐบาลฆาตกรวัคซีนไร้ประสิทธิภาพรอวัคซีนมานานแล้วรัฐบาลไม่ทำไรเป็นการกระทำที่บิดเบือนหรือมีเจตนาสร้างข้อความให้ประชาชนสับสนตื่นตระหนกหวาดกลัวหรือไม่นายวิญญัติกล่าวว่าวันนี้มายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติโดยได้ยื่นหนังสือร้องเรียนให้ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยทั้งนี้ไม่สามารถเปิดเผยหนังสือได้เนื่องจากเป็นหนังสือร้องเรียนแต่สาระสำคัญในวันนี้มี3เรื่องเรื่องแรกท่าทีของตำรวจโดยเฉพาะท่าทีของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนกรณีการออกมาแสดงความคิดเห็นหรือ call out ของดารานักร้องผู้มีชื่อเสียงในสังคมว่าเป็นความผิดซึ่งพฤติการได้มีการยกตัวอย่าง3ประโยคที่เป็นความผิดการทำลักษณะนี้มองได้ว่าเป็นการขู่ดำเนินคดีกับประชาชนและทำให้ประชาชนหวาดกลัวหรือตกใจสิ่งสำคัญคือประชาชนสับสนกับการใช้ชีวิตใช้เสรีภาพของพวกเขาเพราะสิ่งที่ประชาชนพูดหรือดาราเหล่านั้นพูดคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสังคมและเป็นการสะท้อนความคิดเห็นที่อยากให้ประชาชนหรือผู้ได้รับผลกระทบได้รับสิ่งดีๆให้สมกับภาษีที่เก็บและงบประมาณแผ่นดินที่ใช้ไปดังนั้นสิ่งที่รองผบชน.แสดงออกเราเห็นว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกท่าทีแบบนี้ยิ่งจะทำให้เกิดปัญหาในประเทศชาติมากขึ้นเราเห็นว่าตำรวจต้องดำรงตนอย่างมีเกียรติภูมิต้องดำรงไว้ซึ่งความเชื่อมั่นศรัทธาต่อประชาชนโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นองค์กรตำรวจที่จะใช้กฎหมายที่เป็นธรรมและวางตัวเป็นกลางไม่ใช้อำนาจหรือความพึงพอใจส่วนตัวหรือการเลือกปฏิบัติที่ทำให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองทั้งหมดไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องที่ประชาชนได้รับผลกระทบทั้งสิ้นทั้งนี้ตนขอแสดงความชื่นชมและขอขอบคุณดารานักร้องคนที่มีชื่อเสียงต่างๆที่ออกมาสะท้อนความคิดเห็นพวกท่านแสดงความเป็นมนุษย์และมีความกล้าหาญสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปหากตำรวจยืนยันที่จะดำเนินคดีกับพวกท่านพวกเราในฐานะสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพทำคดีการเมืองสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนมาร่วม10 ปีขออาสาที่จะช่วยพวกท่านเพื่อปกป้องสิทธิของประชาชนต่อไป และเรื่องสุดท้ายซึ่งเป็นเรื่องสำคัญขอฝากไปถึงบุคคลที่มีตำแหน่งจากทำเนียบบุคคลที่อ้างคำสั่งแต่งตั้งจากทำเนียบหรืออ้างคำสั่งแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีที่มาแจ้งความกล่าวหาดำเนินคดีกับบุคคลหลายคนทำให้ประชาชนเดือดร้อนขอเรียกร้องให้แสดงหนังสือหลักฐานให้ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนหายสงสัยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ